โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชสลาอิตาลีครับยูเวนตุสรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่ยูเว่ห้าสิบสามแต้มจากการชนะสิบหกเสมอห้าแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเสียหายมากครับบุกแพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงนะครับคืนวันนี้แม็กซ์อาเลกรีครับไม่มีดานิโลปลากระหลังที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ต้องเช็คดูซานวาลาโควิดตัวหลักๆก็เชสนี่เป็นประตูนะครับเกมรับก็เบรเมอร์เหมือนเดิมครับแดนกลางนั่นนะครับมาริโอโลคาเตลี่อาเดียงราบิโอนเวสตันแมคเคนนี่แนวรุกก็เคนานยิลดิสนี่เป็นดาวรุ่งมีเฟเดริโกเคียซ่านะครับแต่ว่าข่าวดีก็ได้อาคาดิอุสมิลิกพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมพอดีครับในขณะที่อูดิเนเซ่มีสิบเก้าแต้มจากการชนะสองเสมอสิบสามแพ้แปดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอมอนซ่ามาศูนย์ต่อศูนย์นะครับกาเบรียลไคลออฟฟี่กุนซือเนี่ยก็ไม่มีโรเบโตเปเรราที่ติดโทษแบนนะครับเคราดเดเลเฟลตัวสเปนก็ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยแกนหลักแนวรับเป็นคริสเตนเซนนะครับตรงกลางมีซันดี้โรวิกวาเลสมาตินปาเยโร่นะครับแนวรุกก็ฟริองโตแวงครับข้างหน้าเป็นโลเรนโซลูก้ายืนหน้าเป้านะครับนัดแรกที่เจอกันยูเว่บุกถล่ม สามศูนย์ แน่นอนก่อนเกมยูเวนตุสเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆยูเว่มาสะดุดในลีกสองนัดหลังสุดเก็บได้แต้มเดียวครับต้องพยายามเร่งไล่จี้อินเตอร์ครับในขณะที่อูดิเนเซ่เนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มหลุดนะครับห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเก็บได้แค่สองคะแนนครับดูแล้วเนี่ยยูเว่เหนือกว่าเยอะนะครับกลับมาเล่นในตูรินครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลและช่วงหลังเนี่ยยูเว่เวลา